เมื่อเรารู้สึกไม่เมตตา ไม่รัก เกลียด ไม่ให้อภัย โกรธ แค้น พยาบาท ความรู้สึกนั้นก็กลับมาหาเรา เราก็จะระแวง อยู่ด้วยความระแวดระวังระแวงเนาะ อันนี้เป็นธรรมชาติของกฎธรรมชาติ แต่ถ้าเราให้อภัยก็โอเคไม่เป็นไรเหมือน บางคนเป็นมะเร็งอยู่ ก็ไม่เป็นไรให้อภัย ไม่ให้อภัยตัวเองที่เผลอไผลไม่ได้ตั้งใจดูแลสุขภาพ ให้อภัยตัวเองทุกกรณีให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้นทุกกรณี แล้วเราก็รู้ว่าเซลล์มะเร็งเกิดจากภาวะการอักเสบของการที่เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปนะมันก็เกิดการอักเสบอย่างที่เรารู้กันว่าจุดกำเนิดของการเกิดโรคนะคะ แม้ว่าจะเป็นมาจากพันธุกรรมเนาะบางคนเป็นมาจากพันธุกรรม แต่พันธุกรรมไม่ใช่ข้ออ้างนะคะทุกคนพันธุกรรมเป็นแค่สิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าโอเค มีพันธุกรรมเพราะมีหลายๆท่านมากเลยที่พ่อแม่ญาติพี่น้องต้นตระกูลทั้งตระกูลเป็นมะเร็ง แต่เขาก็ไม่ต้องเป็นมะเร็งได้ เราสามารถทำได้ทุกคน หรือแม้แต่เป็นมะเร็งแล้วก็หายได้
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜.